ไม่เกินไป สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อ บ่ายแก่ๆของวันอาทิตย์จ้ะ ก็คือแก่คักๆเลยเพราะว่ามันบ่ายเกือบบ่าย 2 ครึ่งแล้ว เราต้องรีบออกมาหลังทานข้าวพี่น้องค่ะ วันนี้อากาศดีเนาะ มาเด้อขวัญเอ้ย อังกฤษฝนบ่ตกมื้อนี่พี่น้อง พอได้มาเดินแต่ว่าก็ยังเปียกอยู่นะคะ เพราะว่าเขาตกทุกวันต้องใส่บูทไปเดินจ้ะ ตอนที่ทรายถ่ายอยู่นี่จะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะพี่น้องคะวันนี้ตอนเช้าอยู่ที่ 8 องศา 9 องศาบ่ายๆมาก็ 11 องศาแค่นั้นพี่น้องเนาะถ่ายบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงมาฝาก กิจกรรมที่เราชอบทำก็คือ ถ้าอากาศดีก็คือไปเดินจ้ะเนาะไปเดิน อากาศเย็นดีดีพี่น้อง มันไม่ร้อนนะจ๊ะเนาะแล้วก็มันก็ไม่หนาวมากวันนี้พอดีพอดี แต่ว่าหมายถึงพูดถึงว่าไม่ได้หนาวแบบติดลบมันนะจ๊ะเนาะถ้า8 องศา 9 องศา 10 องศานี่พอดี บรรยากาศพี่น้องเบิ่งติล่ะ ดูพี่น้องดู บรรยากาศไห้บ่มูเจ้าว่า สวยมากๆเลย อากาศดีพ่อไม้ชาวนานี่ก็ชอบแวะดูนาเลย <laughs> ดูนั่นดูนี่เนาะพี่น้องจ้าน้องเมลี่มาสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
จากไหนลูก
จากอังกฤษค่ะ สวัสดีสุภูสุคน
โอเค ไปเหม็นขี้วัวไหมเมลี่
Yeah.
ขี้วัวหรือขี้แกะหรือขี้ม้าแล้วนะเห็นไหม
ขี้วัวกับขี้แกะ
ขี้วัวกับขี้แกะเนาะเขาก็จะเอามาเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปพ่นกระจายตามฟาร์มเขาน่ะนะจ๊ะพี่น้องคะอันนี้คือชนบทอังกฤษทางเหนือนะคะ ไม่ได้เหนือสุดๆจ้ะเนาะเขตยอร์กเชอร์พี่น้องยอร์กเชอร์หรือบ้านเราเรียกยอร์กเชียร์ไปตะกี้สองคนเพื่อนก็เดินออกหน้าไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็ถ้าอากาศดีๆเขาก็จะพากันไปเดินค่ะพี่น้องเหมือนที่ทรายว่านั่นแหละบรรยากาศมันให้มันน่าเดิน มันไม่ร้อนนะเนาะจ้ะเนาะบ้านเราเนี่ยเดินตอนบ่าย 2บ่าย 3นี่โอ้โหเป็นลมเลยเนาะพี่น้อง <laughs> มาจากทางนู้นจ้ะพี่น้อง ทางนี้ไม่ได้มาตอนช่วง autumn สักที หมายถึงช่วงใบไม้ร่วง แต่ก่อนพามาเป็นช่วง summer มั้งเนาะ พาทุกคนมาเดิน มันก็ไม่ใช่ป่าจ้ะมันเป็นทางเดินเนาะ มันเป็น ที่สาธารณะจัดไว้ให้คนดูธรรมชาตินะจ้ะพี่น้องมันจะมี นกมีกระรอกมีอะไรที่เขาเขียนไว้หลายอย่าง ใส่ <laughs> หอบเลยจ้ะพี่น้อง หอบแล้ว
I see orange ladybird.
อันนั้นเห็ดหรือเปล่าลูก มันจะมีให้ศึกษา มีเห็ด มีนก มีอะไร นี่กินไม่ได้ตายเลยนะนี่
Oh, that's poisonous.
นี่เขาก็มีการทำ อะไรนะถ่านเผาถ่านนู่นนี่นั่น แล้วก็มีดอกไม้นี่ก็สวยมีบลูเบลใช่ไหม
Mm-hmm.
อันนั้นผีเสื้อ ไป เดินกัน ต่อเมรี
Where's Daddy anyway? He must have gone down there, Mummy.
Yeah. แต่ก่อนมาตอนนั้นน่ะคือช่วง สปริงหรือเปล่าเมรีที่เก็บกระเทียมป่าเนี่ย
Okay.
เนาะที่แม่เก็บกระเทียมป่า
The garlic.
Yeah. ใบไม้กำลังเหลือง บางป่านี้ร่วงหมดแล้วจ้ะเนาะ Smiling family Michael.
Don't touch his hand.
<laughs> Really?
How do you do?
<laughs> Smiling. <laughs> มือพ่อไม่สกปรกเนาะ
Okay.
Yeah. ไปเมลี่
Come on, lead the way.
Lovely day. ได้ยินเสียงนก เมื่อกี้นี่เห็นอันนั้นจ้ะ ใส่เห็นเห็ดที่ใส่ที่ไมเคิลเคยเก็บให้ใส่นะจ้ะเป็นดอกสีขาวๆนะ แต่มันไม่เยอะมีดอกเดียว สายตาหากิน <laughs> พี่น้อง ไม่ใช่มีแต่พวกสายเดินนะคนเดินเยอะอยู่จ้ะแต่ว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอเนาะส่วนใหญ่ก็จะถ่ายแต่ ช่วงที่ไม่มีคนเนาะช่วงคนเดินผ่านมาส่วนใหญ่สายก็จะ หยุดการถ่ายทำวิดีโอ แต่กี้เดินผ่านไปแล้ว4 คนหมายถึง2 คู่ อะไรเมลี
For you.
พ่อลูกเพิ่นกระสอนกันไป โอ้
That looks like a pigeon.
นกไม่ใช่เลยนะลูก
Well, that's you for what?
เขาจะติด รูปนกไว้
Maybe there's letters all around the...
Maybe.
อาจจะเจอแถวแถวนี้สินะจากนกพวกนี้ พ่อลูกเพิ่นก็สอนกัน ดูนกดูต้นไม้ดูนั่นดูนี่พี่น้อง กระทางมันเปียกจ้ะทางมันชื้นต้องใส่รองเท้าบูทพี่น้องใส่รองเท้า บูท
Making lots of bungalow hotels, aren't there?
Uh-huh.
They're everywhere.
Let's see.
What sort of trees are them?
What?
What sort of trees are them?
Silver bird.
Well done. You can't do that, me.
Is it?
What tree is this?
Holly.
ฮอลลี่ไม่ใช่บอกเมลี่
What tree is this over all this now?
No. That's sycamore or oak.
Which one you get? Which one are you going to go for?
Oak.
Well done.
แล้วเดินเมลี่ต้นโอ๊กต้นอะไรเพิ่นสอนกัน
Oh. I think there's going to be have acorns in England.
That was that.
Tipping over.
There,
What?
โอ้พ่อเดินเกือบล้มใช่ไหมเออ
What this is called?
No, fur, furren.
Right, this is bracken. It's a type of fern.
Furren, I know.
Well, them are.
อ๋อมันเฟิร์น
Fern.
Well, them in there, these sticky
แต่ว่ามันหลายเฟิร์นไงลูกมีหลายพันธุ์
Brambles, blackberries, brambles.
Oh, I see blackberries growing, but they're not ready. Daddy, look, we found it.
That's the base camp. Yeah, that is a picture of them.
เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติด้วยเด้พี่น้องค่ะ เขาจะมีการไอสอน การเผาถ่าน การทำนั่นทำนี่เนี่ยนะอาจารย์เนาะ
No, that's a big charcoal, isn't it?
Daddy, that's charcoal.
Yeah.
วันนี้บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศให้
Funny.
ตอนที่ช่วงเห็ดออกทรายก็เคยมานะคะ เคยเข้าไปเดินดูไม่มีจ้ะ ไม่มีสักดอก เพราะว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าที่เห็ดไม่เคยออกทรายคิดว่านะที่ไม่เคยเกิด ตรงไหนที่มันเคยเกิดมันถึงเกิดนะพี่น้อง เหมือนตรงที่ทรายเคยไปเก็บกับจอยอย่างนี้มันก็เกิดทุกปี แต่แค่ว่าปีไหนจะเกิดเยอะหรือปีไหนจะเกิดน้อยเนาะ ในตรงจุดไหนที่ไม่เคยเกิดเลย มันก็จะไม่เกิด ตอนนี้กำลังพาทุกคนเดินไป ทางแม่น้ำจ้ะ แม่น้ำอยู่ฝั่งนู้น เราสามารถเดินเลียบฝั่งใกล้ๆแม่น้ำได้แต่ไม่ไปวันนี้เพราะว่ามันเป็นแบบ ลื่นลื่นง่ายนะจ๊ะพี่น้องคะ เวลาที่เราเดินข้างแม่น้ำนั้นไม่ใช่ถนนเรียบเลยจ้ะมันจะเป็น แบบว่าต้นไม้ปีนนู่นปีนนั่นน่ะนะจ๊ะ ก็คือเดี๋ยวจะออกกลับออกมาทางเดิมนี่แหละแต่ว่าพาเมรีออกไปเดินดู ตรงจุดแม่น้ำก่อนพี่น้องจ้านี่แหละชีวิตต่างแดนของพวกทรายกับประมาณนี้แหละพี่น้องมันก็จะ ไลฟ์สไตล์เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัว แต่ว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่ก็โดยประมาณถ้าอังกฤษชนบทโดยประมาณนี้จ้ะ วันไหนที่ไม่ได้ไปทำงาน เขาก็จะนัดกัน หมายถึงว่าถ้าเป็นมีเพื่อนมีอะไรเขาจะนัดกันไปเดินด้วยจ้ะ ได้ยินเสียงน้ำแล้ว สวยเนาะพี่น้อง River Walk เลยค่ะ River Walk มันจะไหลผ่านหลายเมืองจ้ะพี่น้องค่ะ
That's be good.
นี่จ้ะถ้า เดินเรียบแม่น้ำมันจะไม่ได้เรียบแบบว่าเป็นเส้นเรียบเลยพี่น้อง
Oh, it's too big maybe. You got to throw it. Put on your two fingers like that, thumb on top and
ปีน ปีน นู่นปีนนี่เนาะไปกลับไปทางนู้นแต่ทรายไม่ไปเพราะมันลื่น
throw it level.
มันลื่นอยู่จ้ะพี่น้อง
Oh, that was freaky.
A bit heavy with that one. Not about metal detector here.
วิวสวยเนาะจ้ะ
Yeah.
ใบไม้เปลี่ยนสี
I know. We need to
งามมากๆ
do that for metal detector.
Now let's walk to the other side.
No, you're not.
<laughs>
Come on.
I'm not going.
You swing across the
Look, it's beginning with the T.
Yeah พี่
T U
นกนะจ๊ะนก
B 7.
ให้เรียนรู้ น้องเมรียังไม่เห็นสักตัวเลย
Yeah.
ฮะ
It looks like a budgie.
It's a yellow hammer. The A's got nothing to do with the bird.
น่ะ
It's some,
อ๋อ
I don't know, so maybe they have a thing in school about that.
อ๋ อ ไมเคิลรู้นะว่านกตัวนั้นคืออะไรแต่ว่าเพิ่นว่าตัวเอเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงชื่อนกนะเพิ่นว่าตอนแรกใส่นึกว่า ตัวหนังสือหมายถึงชื่อนกไม่ใช่ไมเคิลว่า <laughs> พี่น้อง ใช่บอกมูเจ้าผิดแล้ว มันก็บอกลูกเพิ่นเนาะเรื่องนกไมเคิลนี่เก่งเรื่องนกนะพี่น้องเขาจะมีหนังสือตอนเขาเด็กๆเขาสนใจเรื่องนกนะจ๊ะ bird สอนน้องเมรีไปด้วย อู้เดินไกลเหมือนกันนะคะพี่น้องเดินอ้อมเพราะว่าจาก track ข้างล่าง ไปนู่นแล้วก็ลงแม่น้ำใช่ไหมพี่น้องแล้วก็อ้อมขึ้นเส้นเดิมกับจากแม่น้ำมาตรงนี้ เนาะเดี๋ยวใส่จะพาไปดูสะพานใส่ชอบสะพานเส้นนั้น นี่แหละ ไปไหนมาไหนถ้ามีเวลาใส่ก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ชมจ้ะ วันนี้ก็คือ อยู่แถวแถวบ้านนะคะ มีที่เดินเยอะพี่น้อง แล้วแต่คุณจะไป มีที่เดินเดินเยอะเลย เราเปิดในแผนที่ Google Map เขาจะขึ้นให้เลยค่ะ ว่า ทางไหนเป็นทางสาธารณะที่เราเดินได้นะจ๊ะ เนาะพี่น้องจ้ะ คุณหญิงเมลี่ ไปกับพ่อเพิ่นแล้ว สวยงามใส่ชอบดู เดือนพฤศจิกานี้หาวันที่จะโอกาสอากาศดีนะน้อยพี่น้อง เดือนพฤศจิกาก็จะเป็นเดือนที่แบบว่า ฝนตกโปรยๆอึมครึมพี่น้องจ๋าแล้วเดือนธันวาก็จะเป็นหนาวจัด เนาะพี่น้อง ธันวามกราหนาวจัด แต่ไม่ได้การันตีว่าจะมีหิมะนะที่อังกฤษค่ะ ไม่เหมือนทาง สวีเดนทางฟินแลนด์นี่100%มีอยู่แล้วหิมะแคนาดา แต่อังกฤษไม่เหมือนทางนั้นนะจ๊ะ แล้วแต่ปีจ้ะ ปีที่แล้วมีนิดเดียวเอง ปีที่ใส่มาใหม่ๆ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยมีเยอะมากเลย พาน้องมิลีไปเล่นนี่ตอนนั้น
Where? All the way up there to the side. And then
I remember looking at them anyway. So that's where that field is.
เฮลี่ เฮลี่แกล่งเพื่อนเพื่อนก็สองคนพาหมามาเดิน อันนี้จะเดินรอบไปทาง สะพานใส่ชอบดู ตรงสะพานพี่น้อง ไม่ใช่ลอนดอนบริดจ์นะจ๊ะ <laughs> London Bridge is falling down falling down นะไม่ใช่ลอนดอนบริดจ์นี่ตรงถ้าพวกทรายกลับมาทางไอ้เส้น เลียบแม่น้ำก็จะไปตรงนี้นะจ๊ะนี่ ไปทางนู้น อันนี้ซูมสูงสุดนะนี่พี่น้องซูม ซูมสุดๆนะนี่ จากกล้อง เดี๋ยวถ้าเป็นปกตินะ นี่ ไปพันนี่ พาทุกคนไปชม มันก็ ลอนดอนบริดจ์ <laughs> ไม่ใช่ลอนดอนบริดจ์ <laughs> ใช้พูดไปเฉยๆนะ พูดไปเฉยๆว่าลอนดอนบริดจ์แต่มันไม่ใช่ ได้ยินเสียงน้ำ สวยไปอีกแบบจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง งามเนาะ เนี่ยตรงนู้นตรงไกลๆนู้นเป็นพวกที่ตรงที่พวกทรายเล่น ที่เล่นโยนหินกันกับน้องเมลี มันพอเพิ่นจะถ่ายรูปให้ <laughs> ถ่ายรูปเก็บไว้จ้ะว่าเราไปไหนมาไหนนะพี่น้อง Smiling เมลี่ ใส่เศร้าเงียบๆแล้ว เศร้าเงียบๆภาษาอีสานนะภาษากลางก็คือหอบหอบแหกๆแล้วจ้ะพี่น้อง นี่บรรยากาศ ใกล้จะ sunset ใกล้จะตะวันจะตกดิน คิดฮอดบ้านเด้พี่น้องใส่ไม่รู้คือกัน ถ้าเวลาใกล้ตะวันจะตกดินเนาะสมัยก่อนไปอันนั้นจ้ะ ไปเยี่ยมญาติจังสินะจ้ะพี่น้องคะไปเยี่ยมญาติเวลานอนค้างคืนเนาะค่ะ นอนค้างคืนบ้านญาติ เวลาเย็นๆแบบนี้แหละเวลาเขานึ่งข้าว จะหมายถึงว่าจะทำอาหารเย็นน่ะนะจ๊ะเวลาใกล้ตะวันจะตกเย็นใส่ร้องไห้อยากกลับบ้าน <laughs> ตอนนั้นใส่ไปบ้านย่าหมายถึงบ้านย่าที่อยู่ศรีสะเกษนะจ๊ะเนาะไปค้างบ้านย่าฮ้องไห้อยากกลับบ้านคิดฮอดแม่เพราะไปแต่กับพ่อสินะแม่อยู่บ้านอย่างนี้จ้ะบางเทื่อเนาะไปเยี่ยมย่าเยี่ยมปู่ พี่น้องนั่นล่ะ แบบก็เลยติดนิสัยว่าตอนแบบว่าอย่างนี้เหมือนกัน คิดถึงบ้าน เนาะ มันเป็นอารมณ์ซื่อๆดอกจ้าดึงกลับมา อารมณ์ moment หนึ่ง คนเฮา นั่นล่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอทรายหน่อยนะคะ พี่น้องคะชีวิตชนบทอังกฤษของทรายกับครอบครัวเล็กๆนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ใครไม่ชอบกดไม่ชอบให้ทรายหน่อย <laughs> เนาะพี่น้อง โอเคค่ะ bye ตรงนี้ก็จะเป็น car park ที่เขาจัดไว้ให้พี่น้องเนาะ แล้วก็ไปเดิน แต่เขาไม่ให้ตั้งแคมป์คาราวานอะไรนะคะ เขาจะเขียนป้ายไว้เลย ไปแล้วไปจริง ๆ แล้วค่ะ